ต้นรางจืดต้น หรือรางจืดนา แต่ที่เรียกไม่เหมือนกัน อันนี้ลูกของเขา ใบของเขา รางจืดต้นหรือรางจืดนา คนละอย่างกับรางจืดเถาวัลย์นะ แต่ว่ามันมีสรรพคุณคล้ายกัน รางจืดที่เป็นเถาวัลย์ สรรพคุณมันจะเข้ม กินเพื่อล้างสารพิษในร่างกาย อันนี้สรรพคุณมันจะอ่อนกว่า แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ไม่รู้เขาใช้ส่วนไหนของมันนะ ส่วนรากส่วนต้นส่วนใบส่วนดอกส่วนผลของมัน ต้มดื่มขับสารพิษออกจากร่างกาย สรรพคุณมันจะอ่อนกว่า รางจืดเถาวัลย์